สวัสดีทุกท่านค่ะ สัปดาห์นี้นะคะอยากจะมานำเสนอเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะคะหนึ่งอย่างถ้าเรามองว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือประเด็นของเรื่องของสงครามการค้าเนาะสัปดาห์นี้ค่ะตัวสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐหรือว่า House หรือว่าสภาสสนะคะพิจารณาผ่านร่างกฎหมายสำคัญ 3 ฉบับนะคะเพื่อที่จะมากำกับดูแลคริปโตเคอเรนซีนะคะ ตอนนี้ถ้ามีกฎหมายเข้ามาดูแลแล้วมันแปลว่าอะไรนะคะมันแปลว่าคริปโตเคอเรนซีกำลังจะ go mass แล้วนะคะดังนั้นจำเป็นต้องมี เกณฑ์ต้องมีการกำกับดูแลในเชิงกฎหมายนะคะตัวร่างกฎหมายทั้งหมด 3 ฉบับณวันนี้ที่เราเทปกันคือผ่านหมดแล้วจากตัว House นะคะเราจะมาเริ่มกันทีละฉบับเลยว่าประกอบด้วยอะไรกันบ้างอันแรกคือ Genius Act นะคะอันที่ 2 Clarity Act นะคะอันสุดท้ายนะคะคือ Anti CBDC Surveillance Act นะคะทั้งหมด 3 อันรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะ ไปนำเสนออันต่ออันเลยนะคะ เวลาร่างกฎหมายตั้งชื่อกันในสหรัฐเนี่ยค่ะเขาตั้งชื่อเป็นคำที่เราจำได้แล้วมันมีคำเต็มนะคะสำหรับอันแรกคือ Genius Act ย่อมาจากอะไรนะคะย่อมาจากคำว่า Guiding and Establishing นะคะ National Innovation for US Stablecoins นะคะเอาตัวอักษรตัวแรกขึ้นมาเรียงกันจะได้คำว่า Genius นะคะเป็นกฎหมายที่ใช้กำกับดูแล stablecoin ฉบับแรกของสหรัฐเลยนะคะประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะข้อเงื่อนไขนะคะในการกำกับดูแลข้อแรกเลย stablecoin จะต้องได้รับนะคะ การอ้างอิงนะคะด้วย US ดอลลาร์1ต่อ1นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวสกุลเงินที่เขาพูดถึงในร่างกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่า USDC นะคะอันที่2เนี่ย ผู้ที่เป็นคนออกเหรียญนะคะมีความจำเป็นที่ต้องเปิดเผยตัว capital ของตัวเองเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะอันที่3นะคะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นลักษณะว่า เปิดช่องนะคะให้ทางการเนาะเช่นเฟดและกระทรวงการคลัง สามารถสนับสนุนนะคะการใช้ USDC หรือ stablecoin ใดๆเนี่ย ผ่านข้ามพรมแดนได้แปลว่า สามารถข้ามแต่ละประเทศได้ด้วยเนาะแล้วก็ อันสุดท้ายค่ะอันนี้เป็นการปลดล็อกให้ player เนี่ยเจ้าไหนก็เข้ามาเล่นได้เพราะถือว่า stablecoin ไม่ใช่หลักทรัพย์ไม่ต้องเข้าสู่การรายงานของกลต. ดังนั้นพอข้อกฎหมายอันนี้ผ่านนะคะกลายเป็นว่าตัว หลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะกลุ่ม retail อยากเข้ามาเล่น stablecoin ด้วยเช่นตัว Walmart เป็นต้น ซึ่งร่างกฎหมายอันนี้นะคะเหลือแค่ลงนามโดยประธานาธิบดีก็จะมีผลบังคับใช้แล้ว นะคะอันนี้คือสำหรับ Genius Act อันที่สองค่ะ Clarity Act อันนี้ไม่ใช่ตัวย่อของอะไรนะคะ ความหมายของ clarity แปลว่าทำให้ชัดเจนทำไมถึงบอกว่าต้องทำให้ชัดเจนเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะ อย่างที่เรารู้จักคริปโตเคอเรนซีเนาะ เรารู้ว่ามันมีอยู่ เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง และที่สำคัญเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะนิยามสินทรัพย์เนี้ยให้เป็นอะไรนะคะ บางคนบอกว่าน่าจะทำตัวเหมือน commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์หรือเปล่า ก็คือพยายามเปรียบเทียบตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกับทองถูกไหมคะ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ มันคือ securities ดังนั้นแล้วถ้ามันเป็น security หรือหลักทรัพย์ คนดูแลต้องเป็นกลตหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยที่สหรัฐเขาเรียกกันว่า SEC กฎหมายฉบับนี้ค่ะ ให้คำนิยามว่าใครอยู่กับใคร ใครดูแลด้วยการใช้สิ่งที่เรียกว่า centralization เป็นหลักนะคะ ถ้าสมมติว่าสกุลเงินไหน decentralize ได้มาชัวร์แล้วให้ถือว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ให้อยู่ภายใต้ CFTC แต่ถ้าไม่นะคะมีการรวมศูนย์จำเป็นต้องอยู่กับกลตเหมือนเดิม หรือว่า SEC แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าอยู่กับกลตแล้วจะต้องมีการส่งรายงานเป็น regularly period นะคะ เป็น regularly report ส่งไปให้กลตดังนั้นการอยู่กับ CFTC ถือว่าอาจจะสบายมากกว่านะคะคริปโตเคอเรนซีสกุลไหนที่อยู่กับ CFTC ก็จะมี Bitcoin กับ Ethereum มีกฎอะไรอีกนะคะที่เขาปล่อยออกมาภายใต้ Clarity Act มีแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าอยากที่จะมีผู้มาเล่น และอยากจะขอจดทะเบียนชั่วคราวก่อน ก็ให้สิทธินั้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า provisional registration นะคะ แล้วอันสุดท้ายสิ่งที่เขากำหนดนิยามค่ะ เราทราบกันอยู่ว่าตัว cryptocurrency เนี่ยเราเหมือนเล่นกันอยู่ในเงาเนาะ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คราวเนี่ยถูกนำมาใช้เพื่อธุรกรรมเนี่ยที่ไม่ถูกกฎหมาย ดังนั้น Clarity Act จะมีการใส่นะคะกฎเกณฑ์บางอย่างให้ถูกต้องต่อสิ่งที่เรียกว่าป้องกันการฟอกเงิน และป้องกันการทำอาชญากรรมทางการเงิน หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็นตัวย่อแบบนี้ค่ะว่า AML กับ BSA ย่อมาจากอะไรนะคะ ย่อมาจาก Anti Money Laundering นะคะและ Bank Secrecy Act สองอันนี้จำเป็นต้องมีเพื่อที่จะคุมตัว Cryptocurrency เนี่ยให้อยู่ในการทำธุรกรรมที่ถูกกฎหมาย อันสุดท้ายค่ะ อันสุดท้ายคือเรื่องอะไรนะคะ อันสุดท้ายคือร่างกฎหมายที่ชื่อว่า Anti CBDC Surveillance Act นะคะ Anti Surveillance แปลว่าห้ามมาสอดส่อง ห้ามมายุ่มย่าม อันนี้เนี่ยมันเป็นร่างกฎหมายที่เอาไว้ใช้บังคับให้ Federal Reserve หรือธนาคารกลางสหรัฐไม่ให้ทำอะไรกับคริปโตเคอเรนซีบ้าง ข้อแรกเลยนะคะคำว่าคริปโตเคอเรนซีมันจะมีsubset อันนึงเรียกว่า CBDC เราเรียกกันว่า Central Bank Digital Currency บอกว่าเป็น Central Bank เป็น Digital Currency แปลว่าตัวธนาคารกลางสหรัฐสามารถออกได้หรือคำตอบคือการอนุญาตให้ทำ กระทำการใดๆก็ตามต้องผ่านคองเกรสก่อน อันนี้ข้อแรก จะออกหรือจะทำอะไรคองเกรสต้องให้อำนาจนั้นดังนั้นเฟดไม่สามารถทำได้เอง ถึงแม้ว่าจะชื่อว่า CBDC ก็ตาม อันที่สองค่ะตัวเฟดเองเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นธนาคารกลางของธนาคารพาณิชย์ใช่ไหมคะนั่นแปลว่าธนาคารกลางไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสอดส่องดูแลตัวธุรกรรมของรายย่อยดังนั้นเขาจะตัดช่อง interaction ระหว่างธนาคารกลางสหรัฐกับรายย่อยไปแปลว่าอะไรค่ะตัว CBDC ไม่สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือคุมพฤติกรรมของนักลงทุนหรือผู้ถือ CBDC รายย่อยได้ ดังนั้นเขาก็จะกำหนดขอบเขตเนาะว่าเฟดสามารถทำได้ต่อเมื่อคองเกรสให้อำนาจเฟดไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมใดๆโดยตรงกับ retail ได้ เพื่อที่จะคุมอำนาจของเฟดไว้เป็นธนาคารกลางสำหรับธนาคารพาณิชย์เท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นกฎเกณฑ์ที่ครอบคลุมว่าเฟดทำอะไรไม่ได้ ทั้ง3อันนี้อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้ว Clarity กับตัว Anti CBDC Surveillance Act จะต้องไปผ่านสวอีกครั้งหนึ่งแต่ Genius ผ่านสวแล้วค่ะผ่านสสแล้วเหลือแต่ประธานาธิบดีลงนามเท่านั้นเองดังนั้นนะตอนนี้ Stablecoin Go Mass แล้วนะคะ Go Mass เมื่อไหร่ต้องมีการควบคุมและดูแลดังนั้นจะเห็นว่า Stablecoin บางตัวเนาะถ้าไม่เข้าข่ายเกณฑ์อันนี้เนี่ยต้องมาติดตามดูกันว่า transaction จากนี้ไปจะเป็นยังไงแล้วผู้เล่นที่จะเข้ามาใหม่ที่เข้าเกณฑ์เนี่ยจะเข้ามาเป็นคู่แข่งของผู้เล่นเดิมหรือเปล่า ดังนั้นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีร้อนแรงพอๆกับเรื่องของสงครามการค้าเลยนะคะวันนี้ก็นำมาฝาก3ร่างกฎหมาย ร่างกฎหมายแรก กำลังจะลงนามแล้วโดยประธานาธิบดีอีก2ร่างกฎหมายต้องผ่านสวต่อในขั้นตอนต่อไปก็ถือว่าไปได้เกิน 50% แล้วสำหรับกฎเกณฑ์และกฎหมายที่จะนำมาควบคุมคริปโตเคอเรนซีต่อไปนะคะวันนี้นำมาฝากไว้ประมาณนี้ค่ะเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ